สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หญิงญี่ปุ่นนะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น คลิปนี้นะมาชวนทุกคนเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นจากหน้า เอสลาก อายไลเนอร์นะคะ ที่ซื้อมา ก็เห็นโฆษณาบ่อยมากตามร้านขายยาเลยลองมาใช้ดู นี่ อายไลเนอร์ลองกรีดดู ก็จะชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้าแต่งตัวถึงจะเป็นแม่บ้านแต่เราสอนภาษาญี่ปุ่น แล้วเราทำงานออนไลน์ เราก็ต้องทำตัวให้มันรู้สึกแบบว่า เอต่อ เฟรชชี่ ดูแบบกระปี้กระเป๋าตลอดเวลา ขออภัย ขยับเคลื่อนตัวให้ เดี๋ยวเราจะกาดกล้อง ไม่จะกาดกล้องไปที่ตัวอักษรตัวหนังสือแล้วกันเนาะ จะได้เห็นได้ง่ายๆนะคะว่า เอต่อ ตัวไหนยังไงบ้าง ลองดู อ่า ตัวนี้ อิจินิจิจูคีป คงรักษาไว้ได้ทั้งวันนะคะ ไทคิวเซ เดตา ชุโตคุซึมิ ไทคิวเซ คือความ ทนนาน เดตา ชุโตคุ คือเก็บข้อมูลของความทนนานเนี่ยเรียบร้อย ซึมิ คือเรียบร้อย ตัวนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย ถัดมา 夜まで落とさない อ่ะ เดี๋ยวนะมันไม่ใช่ 夜まで落とさない คือ มันไม่สีมันไม่ ของอายไลเนอร์เนี่ยมันไม่ ขาด มันเขาเรียกไงดีภาษาไทย มันไม่ลบเนาะ มันไม่ลบเลือนไปจนถึงตอนค่ำเลย ติดทนนาน บอกอย่างนั้นเถอะ ให้ โจก็คือแปลว่ามาก ไท คิว อายไลเนอร์ อายไลเนอร์ ถ้าพูดแบบชัดๆ อายไลเนอร์ คือเป็นอายไลเนอร์แบบที่ติดทนนานมาก โจ คือแปลว่ามากนะคะ อ่า ตรงนี้ ไล ไลโม ไล ไลอืม ไลโม 恋も簡単に落ちてはなりません เป็นการเล่นคำเนาะ เส้น ไลน์ ที่ไม่ได้แปลว่าลายและเล่นลายกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือลายหมายถึงเส้นขีดใต้ตาขีดไลเนอร์นะคะ ตรงนี้ทั้งเส้นเขียนขีดใต้ตาแล้วก็ความรักคุยแปลว่าความรัก ขั้นตานแปลว่าง่ายๆไม่ได้ตกกันง่ายๆนะ ไม่ได้ตกหลุมรักกันง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้หลุดหายกันไปง่ายๆนะ อันนี้เล่นคำนะคะ นาเมระกะคือ เรียบเส้นเรียบรื่นอ่ะตรงนี้ โกคุโบโซฟุเดะ โกคุตรงนี้แปลว่าสุดๆมาก โบโซโฮโซยมาจากว่าโฮโซยนะคะ แปลว่า เล็กเส้นเล็กเรียวนะคะ เป็นเส้นฟุเดะก็คือพู่กันเป็นเล็กเรียว Natural brown brown นะนะ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลแบบธรรมชาติ waterproof waterproof กันน้ำ โอยูเดโอฟ แล้วก็สามารถลบออกล้างออกได้ด้วยน้ำอุ่น
คำถัดมาก็จะอ่านว่าโคฮัชโชคุแปลว่าสีแจ่มชัด
ง่ายๆ โคแปลว่าตรงนี้มาจากทาไก้แปลว่าสูงอ่าหรือราคาแพง แต่ทีนี้ไม่ได้แปลว่าสูงหรือราคาแพง เป็นไง เห็นไหมภาษาญี่ปุ่นคันจิรอบตัว แบบว่าง่ายๆ ที่เราได้ใช้ทุกวันจริงๆแล้วในคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ของแม่หญิงเซนเซติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะ YouTube TikTok Facebook ได้หมดเลย ที่สดชื่นที่คุณสะดวก โซเชียลไหนไปเลยจ้า ส่วน เอโตติก เอไม่ใช่เซ Instagram เนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจระบบมันสักเท่าไหร่ คือจะลงเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็ส่วนตัวซะมากกว่านานๆทีลง แล้วแต่อารมณ์นาง ให้ไปละ ขอบคุณมากค่ะ